พีพียังพีพียังพีพียัง
ครับ
เอาแล้วเข้าแล้วจานมา
ฮัลโหลอ่ะไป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 
แล้วมาก่อนมา
มาอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนคือตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่การ PVP Arena นะครับผมซึ่งวิธีการเข้า PVP Arena สังเกตตรงด้านบนขวานะครับตรง minimap นะจะมีไอคอนแบบนี้นะครับผมอยู่ข้างบนนะฮะให้เราทำการกดเข้าไปนะครับสำหรับคนที่เข้าเล่นครั้งแรกไปที่ PVP Shop ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วมันไม่ขึ้น นะขึ้นมาเสร็จปุ๊บซื้อ PVP Battle Entry Ticket นะครับ1วันจะซื้อได้ 6 ครั้งนะครับผมแล้วก็ทำการซื้อมาเลยนะครับเมื่อซื้อมาแล้วกดทำการค้นหาการแข่งขันได้เลยนั่นเองครับแค่นี้เลยแค่นี้เลยนะแค่นี้เลยค่า8ตาย0แต่แพ้ของโอ้โหเสียดาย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 
โอ้ติดสตัน
ได้แล้วได้แล้ว
ลง stream แล้วครับเนี่ย
โอ้
อยู่ใคร
ไปยาก
เฮ้ยเอาว่ะอยู่กับพี่ VIP ว่ะ
วิกเตอร์ก่อนวิกเตอร์ก่อนวิกเตอร์ก่อนโดนจับแล้วต้องวิกเตอร์ก่อน
ไปไหนไปไหน
อยู่กับซิโก้
โอ้โหเรียบร้อย
แบ็คแบ็คแบ็คเออเนี่ย
โอ้เล่นผมก่อนเลยอ่ะ
วิ่งมาเข้าทางเขาพอดีเลย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาไซเดอร์ก็ตีเขาไม่เข้า
อีวาโอ้ไม่มีหนูสู้ยากอ่ะ
นี่แต่แบบโอ้โหแข็งแข็งทั้งนั้นเลย
เจอใครเจอ
แมวว่ะแดงหมีแมวว่ะ
ยอมตายอ่ะ
เจอลูกเดียวอย่างนี้โอ้โห
normal
เขามีโค้ชทุกอาชีพเลยอ่ะ
ใช่มันมี FB จับด้วยที่สำคัญ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้วแป๊บนึงนะขออนุญาตปรับมุมกล้องแป๊บนึง
ด้วยที่สำคัญ
มัน
โอ้เขามีทั้งฟอสเพจมีทั้งอะไรจับเรานิ่งไง
เออ
เรียบร้อยไปรวดเร็วรอบนี้จบอย่างรวดเร็ว
ลงมาหนีดีกว่า
เรียบร้อยไปรวดเร็วรอบนี้จบ
ฆ่าได้กี่ตัวฆ่าได้2ตัว
70
อุ้ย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 เฮ้ยกับแตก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 ตาย
โอ้ยจานก่อน
ผมปาดขี้ด้วยดอกละ 2,000 เฮ้ยเดี๋ยวใครวะซิปคอร์สชิปหายแล้วเพิ่งเห็นชื่อ
อันนี้คือความสนุกของ PVP นะครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้แล้วเจอซิปคอร์สซิปคอร์สปาดอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 
ใครไม่เล่นแล้วจะเสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคโอเคเอาหน้า combo หายหน้า combo หาย
เราเล่นกันได้แค่5รอบที่ผมเล่นไป2รอบแล้วเหลืออีก3รอบ
เจอลูกเดียวอย่างนี้โอ้โหตายเลย
โอ้ตีแกไม่เข้าลุงเดียวอ่ะ
มันเล่นได้แต่ออร่าใช่ไหม
ใช่ใช่ได้แต่ออร่
ใช่ใช่พี่แกเล่นได้แต่ออร่า
แล้วทำไมเลื่อนไม่
แตนบาย2ตัวนี้
ไป
เดียวเจอลูกบอลนี่โอ้
โดนแน่
โอ้ยลุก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 โอ้ยโดนเห่าโดนเห่า
วิอินดี้อินดี้โอ้ยุ่งแล้วจะอินดี้ อินดี้ เน้นอินดี้ก่อนเลย เน้นอินดี้ก่อนเลย
อู้โดนใบ
อินดี้อินดี้ก่อนเลยอินดี้ก่อนเลย
โอ้โดนรถมาแล้ว
อินดี้ก่อน
สิบคอนงัดสิบคอนงัดไม่ล้ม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 
พี่วัดเร็ว พี่วัดเร็ว
เอ้ยปัดหัวเอ้ยเดี๋ยวกูลืมปีกไอ้เหี้ยปีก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  ปีกปีกปีกก่อน อย่าสิบคอนสิบคอนดัก
วิกเตอร์
อินดี้จะตายแล้วอินดี้ อินดี้ตายแล้วอินดี้หน่อยอินดี้หน่อยอินดี้หน่อยเร็ว
อินดี้อยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย
อูเสียป้อเล่าไว้อูเสียป้อเล่าไว้เล่าไว้เลือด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 
ยาววิกเตอร์
เตอร์
วิกเตอร์ต้องโดนแล้ววิกเตอร์ต้องโดนแล้ว
อมตะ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 มาโอเคได้เล่นแล้ว
วิกเตอร์ต้องโดนแล้ววิกเตอร์ต้องโดนแล้ว
นี่เขาบอกไม่มา
วิกเตอร์
โอ้โหยังรอดอีกอะดูดิ
วิกเตอร์ไปไหน
ใจเย็นจานกรใจเย็น
โอ้ยต้องเห็นเถอะโอ้ยเขียวอีก
ผมจัดอินดี้ให้ผมจัดอินดี้ให้ผมจัดกับอินดี้ให้
ใบแล้ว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  แตก โอ้ย
ผมจัดกับอินดี้ให้แล้วมาไล่วิกเตอร์ไล่วิกเตอร์หน่อยไล่วิกเตอร์หน่อย
วิกเตอร์โดนแล้วหนึ่งที
นั่นแหละนั่นแหละสวย อุ้ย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 โดนจับช่วยด้วย
โอ้18ว่ะ
จานกรอยู่กับลุงเดี่ยวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่แตก
เร็วเร็วเร็วผมแทงยิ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 ง
งัดสวยงัดสวย
เตอร์เหรอวิกเตอร์เหรอ
อุ้ยไปแล้วอินดี้
อุ้ยนอนโดนแล้วไง
โดนแน่โดนแน่ท่านนอนโดนแน่
โอ้โดนเหมือนกัน
สิบคอนแดงค้างสิบคอนแดงค้าง
เฮ้ย
รอบนี้โดนเว้ย
วิกเตอร์
ล่วงเลย
วิกเตอร์
ต้องโดนแล้ว
โดนแล้ว
โน่ว่ะ
เฮ้ยโอ้ผมผิดโอ้
เลชิวเลชิวเลชิวทลายเกาะก่อนทลายเกาะก่อน
ผมใช้ออร่าผิดดีกว่า
เอาไซเดอร์ผมอยู่เอาไซเดอร์เอาผมอยู่
ลืมไปว่าต้องใช้ buff ไอ้นี่ต้องใช้ออร่าไฟโถเอ้ยโอ้โห ก็หลงมาตั้งนานลืม
โอเคแตก
กระโดดผมโดนจับแล้ว
โอ้พลาดว่ะ อ้าวไม่ทันเลย
ไม่ตายผมยังไม่ตายว่าผมยังไม่ตายเร็ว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 
อ๋อไม่หลุดจับแล้วนี่
โอมตะ
พี่วัด
อินดี้อินดี้อินดี้
ใจเย็น
อินดี้
โดนจับอีกแล้ว
ไหนอะ โอ้ย
โดนจับอีกแล้วพี่วัด
หมดแล้ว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 
หมดแล้วเหรอหมดแล้วหมดแล้วไม่รอดอ่ะ
ไอ้เหี้ยจอไม่สูบไม่เข้า ไม่เข้าเอ้ยเดี๋ยวสิบคอนสิบคอนแดง
ขอเออพี่
สิบคอนได้ ไม่ได้แค้นอะไรนะแค่มันเฉย
ออร่าลี
ไม่ได้แค่อะไรแค่มันเฉยๆ
ฉันมันเฉยๆอ่ะ
อินดี้
กดออร่าพีชดีเรียบร้อยวิกเตอร์ต่อเลยวิกเตอร์ต่อเลย
วิกเตอร์เหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย
โอ้ยวิกเตอร์นี่แล้วเอาไซก่อนเอาไซก่อนเอาไซก่อน
เอาไซเดอร์
คอมโบหลุด
ไซเดอร์ก่อนเอาไซเดอร์ก่อน
ผมใบนะผมมีใบ
จัดเลยจัดเลยจัดเลยต้องให้อยู่เอาให้อยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เรียบร้อยไปแล้ววิกเตอร์ต่อวิกเตอร์ต่อ
อุ้ยล้ม
วิกเตอร์ต่อเลย
นี่ไงวิกเตอร์วิกเตอร์
สองห้องมาพูดกันนัวเนียจังเลย
เฮ้ยไม่โดน
คนไม่เล่นเลย
โอ้โห
น้อยมาก
โอเค
เขาจ้องผมอยู่เขาจ้องผมอยู่
เฮ้ยโอ้โหปาดไม่ตาย
ผมตายยากครับผมตายยากกันก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหตายจะตายก็จะตายก็
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับ
โดน
อย่าเพิ่งจับนี่
โอ้
เล็กเนี่ยผมไม่ได้แอบหรอก
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยจะตายจะตายจะตายเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
วิกเตอร์วิกเตอร์
เตอร์หลบเหรอ
โอ้โหหมีแมว โอ้โหจังหวะเขียวโอ้โหจังหวะนรกมาก
โอ้โหตาย
ตายคู่ จ้า
ผมไม่มีบัฟกันแล้วด้วยอ่ะ
เอ้ยคราวนี้บัฟไม่ผิดแล้วบัฟไม่ผิดแล้วเมื่อกี้พลาด
เอาไซเดอร์
ป่าจังหวะสุดท้ายจริง
เอาไซเดอร์อินดี้ก็ได้
มีแอด
เดี๋ยวผมว่าอินดี้อยู่อินดี้ตายง่ายอยู่อินดี้ตายง่ายอยู่
เราไม่ได้ดูออร่าเลยว่ะ
อินดี้ตายง่ายกว่า
โอ้โห18จังหวะดีมาก
มาเด้มาเด้
โดนจับเหรอใครโดนจับแล้ว
มาเด้
ผมไปแล้วเปิดไปแล้ว
มาเด้
มาดิครับเหรอ
อินดี้เอากับเอาไซเดอร์ก็ได้
เอาไซเดอร์เขาเอาผมอยู่
ผมจัดแล้วจัดแล้วจัดแล้วเอาไซเดอร์เรียบร้อย
กันก่อนผมได้หายใจหน่อย
อินดี้ต่ออินดี้ต่ออินดี้ต่อ
วิกเตอร์ดีกว่าวิกเตอร์
วิกเตอร์ก็ได้
ดีกว่า
โอ้โหสูสีจังวะ
ผมไล่อินดี้แป๊บนึงผมไล่ไปเรื่อง
อุ้ยอุ้ยใครชี้มาเดวิกเตอร์อยากงัดก็มาอยากงัด
อินดี้จะไปไหนอินดี้จะไปไหนเอาอินดี้เราไปไหนเนี่ย
สิบคอร์
วิกเตอร์พี่วิกเตอร์
วิกเตอร์ก็ได้วิกเตอร์วิกเตอร์ก็ได้วิกเตอร์ตายแล้วตายยังตายยังตายยังแตกแล้ว
ล่วงเลย
อีกคิวดิ้ง
อินดี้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 
อินดี้ไม่ไหวโดนจับ
อินดี้ได้อินดี้ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว
โอ้
อ้าวแพ้โอ้โห
แพ้วะเนี่ย
โอ้โห
อ้าวอู้เสียวอู้เสียวอู้เสียว
โอ้โห
แพ้ได้ไงวะ
เออ
บอกแล้วอย่าเล็งวิกเตอร์เยอะ
ไม่เมื่อกี้มันจังหวะแบบผมไอ้อินดี้กำลังจะตายไงมัน
ผมไม่โดนจับอ่ะ
เฉียดนิดเดียวโอ้ย แล้วเมื่อกี้ถ้าตีไม่ขี้นี่จบเลยนั่นน่ะแพ้เลย
โอ้ล้มอีก
เมื่อกี้ใครอะไรเลมอะไรนะวิ
เจอเอาไซเดอร์จับเอาเลยโอ้โห
เฮ้ยชอตายซะ ไม่ตาย
ผมใช้ออร่าผิดด้วยไปใช้ออร่าสายฟ้ามันต้องเอาไว้ยิงมอน
มันต้องไฟกับไอ้นี่
มันต้องใช้ไฟ
โอ้โหแตก
กับน้ำ
ไอ้สุดท้ายพี่เอาให้ได้ เออ โอ้ยนานมากเหลือ30วิสุดท้าย
ใครไม่ได้
เยี่ยมเยี่ยมสวยสวยจับได้งี้สวย
มา
เอาไซเดอร์รุด
ได้พี่
แบ็คบัสเตอร์
เร็ว
โอ้โห
ต่อ
เจอใครบ้างวะเนี่ย โอ้ยแบ็คบัสเตอร์
อิมเพาอิมเพาอิมเพา
อิมเพาเหรออิมเพามีเขียวนะอิมเพามีเขียว
อิมเพามีเขียวก็ปล่อยไปก่อนจีวิกเตอร์ก็ได้วิกเตอร์ครึ่งแล้ว
โอ้โดน
วิกเตอร์ก็ได้วิกเตอร์ไปไหนเนี่ย
หนีก่อนเร็ว
อิมเพาอิมเพา อิมเพากับวิกเตอร์ต้องโดนแล้วเอ้ยโอ้ย
อิมเพาเหรออิมเพาหนี
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้โหวิกเตอร์มี
มาแล้วมาแล้ว โอ้ใบยังไม่มาแต่เร็ว เดี๋ยวรอให้อินดี้ก่อนเร็ว
ลุงโฮ skill เลยลุง
เดี๋ยวนี่ลุง
มีจับไหมมีจับไหมจับอินดี้
สารเล่นยากมากอ่ะ
จับอินดี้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 
วิสาไปตามไม่ทันเลย
สารเล่นยากวิสารเล่นยาก
ร่วงเลย
เอ้ยตียันฟ้องที่เข้าอยู่
หนีก่อน
แอะ
อิมเพาเหรออิมเพาอิมเพาเหรอ
เร็ว
อิมเพา
โดนจับเร็ว
อิมเพา
ตาย
อิมเพา อิมเพาอิมเพาอิมเพา อูชิบหายโดนอินดี้ตบ
แทงให้ต้องไม่เสียหลาย
โอ้ย
อ้าวเอาไซเดอร์ มาเด มาเดเอาไซเดอร์มาเด มาเด
ไม่ได้หรอก
วิกเตอร์จะไปไหนวิกเตอร์จะไปไหน
ไปไหน
อมตะ
ไปไหน
ได้เล่น
มาดิ มาดิเอาไง เอาไงเอาไซเดอร์เอาไง เอาไงตีเอาไซเดอร์ไปตีเอาไซเดอร์ไปรุด ตีไปตีไป พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ยืนไหวลุงโฮต่อลุงโฮต่อ
โอ้ย
ได้พี่ลุงโฮต่อนะ
ลุงโฮต่อลุงโฮต่อ
อิม
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
อิมเพาโดนแน่นอน
มีเขียวนะ
อิมเพาแน่นอนโอ้โหไม่เป็นไรก็ให้รถไปก่อนให้เลื่อนรถไปก่อน
เฮ้ยจับอีกเลยอะไรก็อิมเพา
หนึ่งไม่ถนัดไปอ่ะ
สงสารอิมเพาเถอะ
ตายแน่นอนแล้วตายแน่นอนแล้วตายแน่นอนแล้วแน่นอนอิมเพา
เอ้ยไปไล่ลุงโฮไปไล่ลุงโฮไปไล่ลุงโฮ
โอ้ยไม่ผิวจัดเลยอ่ะ
เอ้า
อินดี้อินดี้จะไปไหน อินดี้จะไปไหนอินดี้จะไปไหน
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่ลุงโฮอยู่
เอาเป็นตัวล่อเฉย
เอาไซเดอร์เอาไซเดอร์
เราต้องเป็นตัวล่อ ให้คนอื่นเขาทำ damage กันไป
โอ้ยเหี้ยวิสาเล่นยากชิบหาย
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  จะตายโอ้ล่วงเลย
แอดแล้วแอดแล้วพี่วัด
ตายแน่ตาย
ตายพี่ตาย
โอ้โหโดนอินดี้จัด โอ้ยสูสีอ่ะตีเนี่ย
ตีที่แล้วก็สูสีพี่
เออ
แพ้แบบนิดเดียวอ่ะเอาไซเดอร์เอาไซเดอร์ไล่ไปไล่เอาไซเดอร์ไป เดี๋ยวเขียวพี่จะมาแล้วเขียวพี่จะมาแล้วเดี๋ยวพี่แทงให้
อ้าววิกเตอร์วิกเตอร์ต้องโดนแล้ววิกเตอร์เนี่ยต้องโดน
ล็อกขา
เออปาตาย
วิกเตอร์ต้องโดนแล้ว
ตายเหมือนกันตายเหมือนกัน ทีมเอลกับไอทีมเอนำว่ะทีมเอนำว่ะ
อินดี้อินดี้เหรอ
เฮ้ยเอาไซเดอร์จะตายแล้วเออ
อินดี้เหรออินดี้เหรอ
ลุงโฮปิดเกมลุงโฮปิดเกมก่อน
วิกเตอร์ได้แน่นอนบอกเลยตายแน่นอนไม่รอด
ใบไม่ติด
ไม่รอดแน่นอน
ไม่รอดแน่นอนไม่รอด
แน่นอน
แพ้เลยโอ้โห
เฮ้ยมันสองตานี่มัน
โอ้
ไม่ติดไซเลน
ลดนิดหน่อย
รอบท้ายรอบท้าย
รอบท้ายของเรา
แต่อินดี้ ยิงแหลกอ่ะ
ผมต้องเลือกไงถ้ายิงอินดี้ก็ตัวอื่นก็จะไม่ได้ยิงไง
โอ้บาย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 
จริงๆต้องยิงอินดี้ก่อนนั่นแหละ
ครับ
อ้าวได้คิวด้วยได้คิวใครมาเนี่ย
เดี๋ยวสายดาบไปสู้กับสายยิงไกลกันชิบหายเลย
รอบท้ายเรา
วิ่งไล่
ตีไกลไม่เท่าไหร่แต่เป็นวิสาดอะเล่นยากเล่นด้วยยากมากเลย
รอบท้ายนะครับผม
วิสาดกันนูอ่ะ
ดีนะสไนยังไม่ลงถ้าสไนลงนี่หนักกว่านี้โดนดอกเดียวครึ่งหลอด
เนี่ยโอ้ยทีมเดิมเลย
ชนะสองแพ้สองโอ้โห รอบนี้ผมยังไม่ได้ลง
เดิมอ่ะ
รอสองรอหนึ่ง
โอ้ยซิปโค้ด
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
บอลแมปเลย
เราก็ต้องเล็งคนนี้นั่นแหละ
ไม่หายว่ะ
นั่นไงโดนล็อกเลย
โอ้ยวีตัวนี้เล่น เอาเรื่อง
เล่นดีเล่นดี
ลิงก์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ไม่แต่สังเกตไหมว่าคนเริ่มมานะเริ่มมีแปลกหน้าแปลกตามาหลายคน
ธรรมดา
เออ
ติดบาเรียติดโล่
งั้นเราเนี่ยต้องจัดทุกวันต้องไม่พลาด
ผมก็ตีจานฟ้องก็เหมือนกันนี่หว่า
เออเรื่องมัน
ใครก็ได้ช่วยรับ debuff ไปจากผมหน่อย ทำไมโดนอยู่คนเดียวเลยวะ
สามไปไหน
ไปที่ยังไม่ลองเล่นเข้ามาเล่นได้นะยังพอมี
เอาไซเดอร์ตายแล้วรุด
คนอยู่
ไล่ไปก่อน
อีก เนี่ยเดี๋ยวจะมอบแบบละแต่ว่า
skill ไป
เออตาย
เวลาไม่ได้ถึง4 ทุ่มอ่ะ
จานฟ้องโดนผมบ้างอ่ะ จานกรเขียวนะจานกรเขียวนะ
โฮลุงโฮลุงโฮ
อะไรผมยอม
โอเคได้ โอ้พี่
รอบนึง
พี่ VIP บีแมวว่ะ
จริงๆอ่ะพูดถึงว่าเราต้องชวนทีมงานเข้าดูบ้างนะ
โอ้ยเขาจะตอบแชทหรือเปล่าเหอะประเด็นอะ
ต้องให้เขาเข้ามาดูบ้างนะเฮ้ยว่าเราเล่นกันสนุกแบบไหนใช่ป่ะ
เดี๋ยว
มีอะไรแบบ
ช่วยอินดี้ก่อนอินดี้ล่วงเลย
มีอะไรแบบว่าไปนี่หน่อย
เขาไล่พี่อยู่เขาไล่พี่อยู่พี่มีเขียวไม่เป็นไร
อ๋อผมไม่มีไงพี่
เขียวผมมาแล้ว
รออีกรอบนึง
เดี๋ยวแทงให้
เดี๋ยวจะไปล่าบอสแล้ว
มาเด้มาเด้ใคร
แนว
ใครเลือดน้อย
วันนี้บอสอะไรเนาะ วันนี้บอสปอดลูน่าว่ะ บอสปอดลูน่า
ให้ผมได้เกิดมั้ง
ไอ้ผมมีเขียวผมมีเขียวผมมีเขียว
มาเด้เด้
ลุงโฮลุงโฮผมไม่ได้
วันนี้บอสปอดลูน่านะ
เร็วลุงโฮเร็ว
โอ้โหเรียบร้อย
รีบมาดีจะได้
เอา
คือเวลาที่จะเล่น PVP อ่ะจะต้องอยู่ในเมืองเท่านั้นถ้าอยู่นอกเมืองไม่สามารถที่จะ กดเล่นระบบ PVP ได้ ต้องอยู่ใน
โอ้แพ้แล้วเสียดาย
ให้ผมได้ชนะมันจานกรเจอจานกรสองรอบแล้วเนี่ย
มา
เอาไซเดอร์
ได้เลย
ได้อ่ะ
ได้ลงเลย
แค่ 2M กว่า
ออกอีกแล้ว
อ้าว จะฟรองอ่ะ
ใช่มีธนู
อยู่ใครวะ ซิปคอร์สอีกแล้ว
ร้องอะเจอซิปคอร์ส
เจอซิปคอร์สร้องทุกคน
ทำไมซิปคอร์สยังไม่ลงอ่ะ
ซิปคอร์สถึกซิปคอร์สถึก
ซิปคอร์สยังไม่ครบ5ได้ไงเขาลงแต่ต้นเลยอ่ะ
ไม่รู้เขาลงมาอยู่น่ะ
เออเขาลงแต่ต้นทำไมเขายังลงได้ต่ออีก
แล้วบัตเตอร์ไปไหน
รูด
เวแล้ว
เรียบร้อยนั่นแหละ
โคตรแย่
ว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
โอ้โหแล้วโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างที่มี
มีใครรู้ไอ้การขอ recovery key ไหมครับ
โอ้โหประเคนตีนเต็มที่
ขอ recovery key แจ้งเคส
ต้อง ไปหา
TikTok ไอ้ ticket เข้าไปอ่ะ
แต่เคส TikTok
TikTok
ไม่คือโทรศัพท์ผมเสียไง
โอ้โหสภาพ
แล้ววันนี้โหลดแอปมาใหม่
เออ
อย่าบอกนะ
อยากได้
กับตาย
แล้วเปิดไม่ได้เลยเหรอ
ไอ้เนี่ยตอนนี้ตัวเข้าได้แต่ว่าเปิดได้รหัสผมรู้หมดไงแต่พอใส่รหัสไปมันบอกให้ใส่ ไอ้ recovery key ตัวพิมพ์ใหญ่
บักอีกแก
ใช่ไม่แต่หมายถึงว่าเครื่องเก่าเปิดไม่ติดเลยเหรอ
เป็นเครื่องที่แบบโดนไวรัสพี่แล้วไปล้างมา
อ๋อเราไปล้างมาแล้วก็เลยไม่มีนี่ใช่ไหม
แล้วโหลดไอ้แอปแอปมาแอปล็อกอ่ะ
อ่า
มันแต่
น่าจะต้องแจ้งหน้าเว็บนะพี่
มันให้ใส่
ไม่แล้ว
recovery key
อืม
ในแอปล็อกตอนนี้แอปล็อกเข้าไม่ได้
อืม อืมนั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอปิดอัน
มีใครรู้ไหมเอ่ย
ก็ต้องแจ้ง ticket เข้าไป
ใช่ ticket สถานเดียวเลยครับเมื่อกี้
ticket อย่างเดียวเลยครับ
ticket อย่างเดียวเลยพี่
อืมใช่
เออ
มันยังไม่ได้ ต้องแจ้ง ticket แล้วเขาก็จะให้ส่งหลักฐานบัตรประชาชนถ่ายกันหน้าตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
เอื้อเลยนะ
ใช่ต้อง
ตายแล้ว
ไม่ลงเลย
ทำนะครับ ต้องทำอยู่แล้ว
ตายกันหน้าตัว
บัตรประชา
เรียกว่ายืนยันตัวตน
อ่าบัตรประชาชนกับ
ตัวตนตัวตน
บัตรประชาชนถ่ายกันหน้าเนี่ยถ่ายเตรียมไว้เลยยังไงเขาต้องขออยู่แล้ว
แจ้ง ticket ไป
ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้แจ้งตอนแจ้ง ticket อะเราถ่ายหลักฐานเข้าไปเลยใช่ป่ะพร้อมกับไอ้นี่ พร้อมกับบัตรประชาชนไอ้กระถ่ายกันหน้าเนี่ยแม่หลักฐานไปพร้อมกันเลยเพื่อยืนยันตัวตนไปทีเดียวเลยก็ได้ก็จะเร็วขึ้นหน่อย
ครับ ครับผม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรอเขาตอบกลับมาแล้วจะไปส่งใหม่อีกก็ต้องรออีก
อมตะอีก
Recovery Key
คนอื่นเขาทำสมุดหน้าโจมตีเราทำสมุดหน้ากัน
โอ้ใบอีกครบสูตรจัด ว่า
เดี๋ยวต้องไปลงต่ออีกหน่อย
ไอ้ใต้ดีเปล่าไอ้อะไรอ่ะ ไอ้หลังเครื่องดูดฝุ่นอ่ะ
ตัวเนี้ยไอ้ที่ไอ้ Platinum Buff เนี่ย แนะนำว่าให้ซื้อแบบทีละวันนะ
ได้
ให้ซื้อทีละวันเพราะว่า
อ่ะฮะ
ราคามันเท่ากันหมดเลย
ใช่
แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะปิดเซิร์ฟหรือว่าจะอะไรวันไหนใช่ป่ะคือบางทีถึงจะรู้เหอะแต่ว่าเรา
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ใช้เนี่ยเราใช้ไม่ทันมันหรือบางทีเราแบบ อาจจะแบบว่า หมด5 โมงแต่ว่า6 โมงเรายังไม่ถึงบ้านเลยอย่างเงี้ย
เจ็บทุกดอก
ใช่ป่ะ 2 ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลยมันก็จะกินเวลาไปอีก2 ชั่วโมงฟรีๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราใช้ทีละวันดีกว่าเราเอาแค่แบบทีละวันเท่าที่เราเล่น อย่าไปซื้อแบบ7 วัน10 วันเพราะว่ามันจ่ายเท่ากันหมดเลยเนี่ย คูณ9เพชรก็63เหมือนกัน15คูณ9เพชรก็35เหมือนกันไม่มีส่วนลดเลยนะ ไม่มีส่วนลดเลยเพราะฉะนั้นเราซื้อทีละวันดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อแบบนี้มันไม่มี discount อ่ะ ใช่ป่ะถ้ามันมี discount โอเคเรานี่ได้ เราก็จะซื้อแบบหลายวันได้แต่ถ้าไม่มี discount ก็อย่า อย่าไปซื้อแบบทีเดียวหลายๆวันไม่คุ้ม
ใช่อีกหนึ่ง
อุ้ยอีกสักรอบเอยอีกสักบอสอีกสักตัว แล้วเดี๋ยวไป PVP ต่อ เอ้ยจริงๆผมไป PVP ต่อแล้วค่อยมาล่าบอสยังทันนะเนี่ยอีกสัก
ก็ได้
ยังทันนะเนี่ย
ได้พี่ยังไงก็ได้
เออ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ก่อนแล้วกัน ทันหรือเปล่าเนาะ เพราะถ้ารอล่าบอสจบแล้วไป PVP ผมว่าไม่ทันละมันเหลือนี่ละ
โหยโดนทุกอย่างโดนทุกอย่าง
ตัวนี้ต้องไปเล่นก่อนละ
ปีกดเขียวยังไงครับเนี่ยมา
อยู่ จะลงไหมล่ะ
ผมยังไม่ได้ลงมิลาดเลยใครจะลงไหมมิลาด มีใครจะลงมิลาดไหมครับ
ผมลงกับจานกรไปแล้วอ่ะ
กี่รอบอะครับ
อันนี้ไม่มีคนเล่นแล้วเหรอครับเนี่ย
รอบเดียวครับลองทำไอ้ quest รายวันเฉยๆ
อ่ะผมไปเป็นผมจะช่วยได้ไหมเนี่ย
ตัวเนี้ย ได้ช่วยได้หมดแหละ
เก็บได้อีกหนึ่ง
งั้นพี่วิกก็ไปลงกับไอ้พี่วัดดิไอ้มิลาดอ่ะ
อืม
อ่า
เออเออ
แล้วผมลงงูรอ
ใน ในไลฟ์เนี่ยเคยใครยังไม่ได้ลงอ่ะมาลงด้วยกันได้นะเพราะมันลงได้5 คน
ไปด้วยไปด้วย
ลงได้5คน แต่ถ้าเต็มแล้วก็ช่วยไม่ได้
ลงไปกับจานกรแล้วเมื่อกี้ แตกรัวๆ
เออสวย
<chuckles> เรือดิกไหลเป็นน้ำเลย
แตกได้ยังไงจันกรเขาเทพจะตาย
โอ้ย มันตีหมู่นี่พี่วัด
จานกรไม่แตกครับ
เออ
ผมมาแตก
จานกรไม่แตกกับผมมาแตกครับ
เออ
นะ
เวลดิก
อะไรแตก อะไรแตก
เวลดิกหมด
ตัวแตกตัว อย่าเราอย่า
<laughs> โอ้นึกว่าไปกับกิจกรแล้วมันมีอะไรแบบเขาเรียกว่าตื่นเต้นจนแตกขนาดนั้น
หมายถึงว่า ตัวละครแตกลงไปคุยกับรากมะม่วง
<laughs>
เนี่ย
ลงกับจานกรแล้วแตกนะ
ไอ้เหี้ยโล่เสร็จ
เออ จานกรแบบว่าเร้าใจขนาดนั้นเชียว
คิวเดียวขอแค่คิวเดียว
เราจะมุ่งอย่างนั้นไม่ได้นะพี่
ทำไมจะมุ่งไม่ได้ฉันฆ่าไปตั้ง9แล้ว
เราจะมุ่งอย่างเดียวไม่ได้
รีบบอสรีบตายเราจะไป PVP ต่อแล้วเนี่ย
เนี่ยผมรอลงอยู่สแตนบาย3เนี่ยโอ้โห
เออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะตีบอสตายแล้ว
จานกรบอกมีคนเนียนเกมอ่ะเข้าไปในพีพีแล้วแบบอยู่ๆบอกแกล้งหลุดอ่ะ
โอ้โดนแช่เฮ้ย
<laughs>
ใช่ไหมจาน
อะ
มีคนแกล้งหลุดออกจากไอ้ PVP ใช่ไหมจาน
เนี่ยมันจะ เหรียญก็จะเข้ามาในเมลเนี่ยเห็นไหม ลงมันก็จะเข้ามาในเมลแพ้ก็ได้1นะแพ้ได้1ชนะได้3เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจหรอกว่าเราจะแพ้หรือชนะเล่น
อืม
คือเล่นให้สนุกก็พอ
โอ้ย
แล้วเราก็เอาเหรียญเนี่ยไปแลกเมดิตเมดอล แค่นั้นเอง
ชนะ <laughs>